ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครูสมณะพระคุณเจ้า และท่านที่ บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่ อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ พี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการธรรมะพาพ้นทุกข์ ทาง หมอเขียวทีวีสื่อสารเพื่อการพึ่งตนและ ช่วยคน ให้พ้นทุกข์ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้าพุทธสถาน ภูผาฟ้าน้ำ บ้านแม่เล่าตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เวลาประมาณ ตี 5 ถึง 7:30 น.ของ ทุกวันนะวันนี้วันเสาร์ที่ 21 นะพฤศจิกายน 2563 นะเป็นค่ายเหมันสัญจร กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุขครั้งที่ 1นะเป็นวันที่ 6 ของค่าย นะจัดกันระหว่างวันที่ 16 ถึง 26 พฤศจิกายน 2563 และ นะเป็นค่ายสุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์ครั้งที่ 4 นะ วันที่ 14 ของค่ายนะจัดกันระหว่างวันที่ 8 พฤศจิกายน นะถึง 5 ธันวาคม 2563 นะโดยมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมและจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทั่วโลกนะสานพลังกัน นะ วันนี้วันเสาร์ใช่ไหมเนี่ย วันนี้วันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2563 นะ ก็เป็น วันนี้อาจารย์ต้อง <laughs> ทำรายการสุขภาพดีวิถีธรรม นะตอบปัญหาเพิ่มปัญญากับหมอเขียวนะ ก็ในช่วง 10 นาฬิกาถึงเที่ยงโดยประมาณนะ วันนี้ 10 นาฬิกาถึงเที่ยงก็จะได้ นะทำรายการนี้ด้วย ก็ว่ากันไป <coughs> ได้พบปะกับพี่น้องนะท่านผู้ชมทางบ้านที่จะ ถามเรื่องนั้นเรื่องนี้มานะก็10 นาฬิกาถึงเที่ยงนะ ก็ค่อยถามกัน นะ ช่วงนี้เราก็มา เรียนสาระธรรมต่างๆนะ เรียนรู้สาระธรรม สาระข่าวสาระธรรมต่างๆ การปฏิบัติธรรม ที่ถูกต้องที่แท้จริงก็ต้องปฏิบัติกับวิถีชีวิตจริงนี่แหละนะ วิถีชีวิตจริงที่มีผัสสะมีอะไรอะไรมากระทบกับชีวิตของเรา แล้วเราจะปฏิบัติกายวาจาใจอย่างไรให้เราพ้นทุกข์และให้ ผู้อื่นพ้นทุกข์ นะให้ผู้อื่นให้เราและผู้อื่น พ้นทุกข์ได้รับประโยชน์สุขสูงสุด นะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ นะ ตรัสไว้ในเวทนา108ก็ ให้ปฏิบัติธรรมกับผัสสะ ต่างๆนะแล้วก็ทำให้ชีวิตตัวเองพ้นทุกข์แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ไปด้วยนะ ตอนนี้ช่วยคอมพิวเตอร์ให้พ้นทุกข์หน่อยนะดับแล้วจอดับแล้วนะ ดับยังไงนะไฟไม่รอดแล้ว นะ ใครช่วยคอมพิวเตอร์ให้ฟื้นคืนชีพหน่อย นะมอดแล้ว หรือเขาจะปรินิพพานแล้ว นะก็จะดับขันธ์ปรินิพพานแล้วก็จะพ้นทุกข์แล้วก็เอาให้เขามีชีวิตก่อนอย่าเพิ่งปรินิพพาน ไม่เคยจ่ายค่าสถานีเลยแล้วจอดับเลย จอดับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นวันนี้ที่บททบทวนธรรมนะเราจะเริ่มต้นบททบทวนธรรมชุดที่เหลือๆนะ เดี๋ยวบททบทวนธรรมชุด63 กรัตที่เหลือ นะเรามีอยู่100ตอนนี้รวบรวมมา126กรัตนะ126 ข้อ เมื่อวานเราได้เรียนรู้ได้ทบทวนไป63 ข้อนะ63 ข้อ นี่หนังสือเขาทำเสร็จแล้วนะเป็นโอ้โหหนังสือ เนี่ยบททบทวนธรรมเนี่ยนะ ทาง ทีมงานไป ทำนะเขาก็ทำมา เป็นเล็กๆเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล็กๆนะพกไปได้เลยนะโอ้เอาไปอ่านสบายๆ เอาไปอ่านสบายๆไป เอาไป เป็นของขวัญกันนะเอาไปแจกกัน ได้สบายๆเลยนะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้สบายเลย เอาไปแจกกันได้หรือจะใช้งานอะไรก็แล้วแต่งานอะไรนะงานเกิดงานตาย <laughs> อะไรก็แล้วแต่เนาะ
งานปีใหม่ก็ได้ค่ะ
งานปีใหม่งานอะไรอะไรนะบางทีงานศพบ้างงาน อะไรก็แล้วแต่นะที่จะเป็นประโยชน์นะเนาะ เนี่ยทำแล้วโอ้โหน่ารักเชียวนะ <laughs> เล่มเล็กๆนะพอเขียนบุ๊กเล็กๆเท่าฝ่ามือเนี่ยนะเท่าฝ่ามือ เล็กๆเลยดีนะสวย เล็กๆง่ายๆนะพอเขียนบุ๊กเล็กๆเนี่ยมีอยู่เนี่ยเขาทำกันมาแล้วเสร็จแล้วได้รูปรอยมานะ <coughs> ก็ นะทั้งหมดก็นะ126 กะรัต126 กะรัต
ทำจากเฉพาะ
นะก็ดีนะดี นะ ก็ได้นะนี่เขาก็ไปใส่ชื่ออาจารย์ไว้ข้างหลังก็ได้เหมือนกันนะไม่ได้ดูกับดูอยู่เหมือนกันเมื่อวานดูใส่ข้างหน้าด้วยก็ได้นะบางทีคนก็อ่านบททบทวนธรรมใครรวบรวมมาวะ นะบางทีเขาก็ไม่รู้ใครรวบรวมมาบางทีเขาก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ แต่บอกอาจารย์รวบรวมเนี่ยอาจจะมีแฟนคลับ <laughs> สนใจนะ อาจจะมีแฟนคลับนะสนใจได้ก็จริงๆบอกอยู่เขาบอกอยู่ข้างหลังเอาไปซ่อนไว้ปิดทองหลังพระ นะก็ต้องปิดทองหลังพระก็เลยซ่อนไว้ข้างหลัง ปิดทองหน้าพระมันก็ได้นะ ปิดทองหลังพระแล้วให้ปิดมากๆๆจนล้นมาหน้าพระก็ได้นะ <laughs> นะแต่ที่ทำมาก็ดีแล้วล่ะนะอาจารย์ว่าเอามาไว้ข้างหน้าด้วยก็ได้เนาะ เอามาไว้ข้างหน้าหน่อยก็ดีเขาจะได้รู้ <coughs> ก็แจ้งฝ่ายตลาดฝ่ายที่ไปทำนั่นแหละนะ จริงๆเขาเอามาให้ดูอยู่เมื่อวานอาจารย์ก็รู้สึกโอ้โหดีละมันได้อย่างนี้ก็ดีมากละ โอเคนะแล้วก็จะได้ แจกจ่ายเจือจานกันไป นะจะแจกจะขายถูกก็ว่าไปนะเล่มเล็กๆดีมากเลย นะโอ้คัมภีร์ชีวิตเลยนะนี่ง่ายๆเลยนะ ไปไหนมาไหนนี่พ้นทุกข์นี่เปิดมาอ่านเลยไอ้กำลังทุกข์เนี่ยเปิดมาอ่านเลยนะเนี่ยเห็นใครกำลังทุกข์อยู่ ลองไปอ่านดูนะนะเล็กๆเนี่ยเขาจะมีกำลังใจอ่านนะแต่โตๆเนี่ยมันจะ เล่มหนาๆเนี่ยรู้สึกจะหมดแรงก่อน <laughs> เล็กๆขนาดพกพาไปได้เลยเนี่ยเป็นยันนะนี่เป็นยันนะ แต่ไม่ใช่ไปเป็นวิเศษแบบเราไม่ใช่นะ ไปอ่านแล้วก็ไปปฏิบัตินะให้ถูกต้องนะอ่านแล้วไปปฏิบัติให้ถูกดีนะธรรมะนี้ก็ดีแล้ว นะ เอาไปใส่ชื่ออาจารย์ไว้ข้างหน้านะก็ได้นะ เขาจะได้ไม่ได้อยากโชว์หรอกนะ <laughs> แต่ว่าเขาจะได้รู้ว่าใครเป็นคนเขียน ใคร <laughs> เป็นคนรวบรวมมันก็มีน้ำหนักนะมันก็จะมีน้ำหนักที่ทำให้คนตัดสินใจใช้หรือไม่ใช้นะบางท่านโอ้โหแตะชื่ออาจารย์เอาไปใช้เลยบางท่านแตะชื่ออาจารย์ก็โบกมือลาเลยนะก็ อ้าวคัดกันไงคัดกันเลยนะ60คนบรรลุธรรม60คนลาสิกขา60คนกากเลือดตายนะก็ได้ทั้งนั้นนะ เอาไปเป็นยันนะคัดคนหน่อยก็ดีนะ นะ อ่ะก็ดี ดีนะดีละช่วยกันทำดีละ